I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully.
สวัสดีครับ พบกับผมพจน์ลายเซ็นชีวิตดีดีลายเซ็นต้องดีครับ ครับวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องของลายเซ็น ในประเด็นของ วรรณยุกต์ วรรณยุกต์เนี่ยเป็นเครื่องหมายของ ระดับเสียง ที่จะทำให้เกิดความหมายนะครับ แต่ก่อนจะเข้ารายละเอียดนะครับ ผมขออนุญาตท่านผู้ชมว่าจะขออนุญาต นำประเด็น ซึ่งมีเพื่อนๆสมาชิกได้เข้ามา ทักทายและอาจจะเพิ่งเข้ามาดูใน คลิปของกระผม ก็เกิดคำถามนะครับว่าเอ๊ะ การบริการเป็นอย่างไร มีเงื่อนไขอะไรไหม เขาก็ไม่ค่อยแน่ใจนักเพราะว่าอาจจะมี เรื่องของ แบบนี้เป็นธุรกิจ แต่กระผมก็นำเรียนว่าการวิเคราะห์ลายเซ็นกับการออกแบบลายเซ็นของกระผมนั้น ผมบริการฟรีโดยไม่มีเงื่อนไข แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านเข้ามาใน LINE ID คณะพจน์ Y4 แล้ว ท่านจะต้องบอกชื่อ และนามสกุล พร้อมกับ ส่งตัวอย่างลายเซ็นเดิม ก็เกิดคำถามแล้วครับ ว่าเอ๊ะทำไมกับผมต้องการดูลายเซ็นเดิม ลายเซ็นเดิมเนี่ยครับท่านครับ มันจะมีน้ำหนักของลายเส้นที่ บ่งบอก เป็นลายมือของท่านอันนี้เป็นต้นทุนเดิมของท่านเอง แต่ท่านเกิดรู้สึกอยากจะให้ลายเซ็นมีรูปแบบใหม่ ผมจะดูจุดอ่อน และถ้ามีจุดแข็งเดิมอยู่แล้วผมก็จะทักทายกับเพื่อนๆไป ก็เคยมีครับ บางท่านส่งรูปแบบมาแล้ว ผมไม่ได้เปลี่ยนให้และก็ได้ชี้ข้อดีให้เขาเห็น หรือข้อด้อยบางประเด็นซึ่งเขาสามารถปรับปรุงได้เอง แต่ถ้าเกิดลายเซ็น ที่เจ้าของอยากจะได้แบบใหม่จริงๆแบบเก่าเขาไม่ชอบแล้วล่ะ อย่างนั้นผมก็ยินดีจะออกแบบให้เขาไป นะครับงั้นลายเซ็นเดิมเป็นสิ่งที่ผมอยากจะ มาวิเคราะห์ดูก่อนแล้วจะออกแบบให้ โดยวัตถุประสงค์หลักของกระผมนั้นผมจะไม่ไปเปลี่ยนแปลงลายเซ็นเขามากนักเพราะน้ำหนักมือของเจ้าของลายเซ็น จะเป็นเรื่องของ ลายเซ็นของเขาจริงๆนั้น ลายเซ็นที่ผมส่งไปให้ก็ต้องไปฝึก แล้วก็ไปเขียนอยู่หลายหลายรอบด้วยกัน เขียนจนกระทั่งท่านรู้สึกคุ้นเคยและชอบ และรักมัน อยากจะใช้ อย่างนั้นล่ะครับท่านเอาไปใช้ได้เลยครับ แต่ถ้าเห็นจากที่ผมส่งไปแล้ว รู้สึกไม่ชอบก็พักเอาไว้ครับแล้วก็ไม่ต้องเอาไปใช้ นะครับนี่คือเงื่อนไขที่ผมเองผมอยากจะนำเรียนว่าเรื่องค่าใช้จ่ายไม่มีแน่นอน แต่ส่วนประเด็นที่ท่านได้ลายเซ็นไปแล้วท่านจะต้องปฏิบัติอย่างไรท่านลองฝึกดูครับเพราะว่าลายเซ็นมันจะติดตัวกับการใช้ของท่านไปตลอด จนถึงการทำธุรกรรมต่างๆนะครับงั้นอันนี้เป็นประเด็นที่ผมอยากจะ นำเสนอให้เพื่อนๆได้ทราบนะครับว่า เรื่องลายเซ็นนั้นท่านจะต้อง ไปฝึกเขียนก่อนนะครับครับประเด็นเรื่องวรรณยุกต์เนี่ย ผมต้องเรียนว่า เรื่อง รูปของวรรณยุกต์4รูปเนี่ย5เสียง4รูปก็คือเอกโทตรีจัตวา มักจะเป็น สัญลักษณ์หรือเครื่องหมายที่มักจะเป็นชื่อเล่น ชื่อหนึ่งชื่ออ้อมชื่อ จ๋า ชื่อน้ำ ชื่ออะไรต่างๆเหล่านี้ มักจะเป็นชื่อเล่นแต่ชื่อจริงก็เกิดมีเพื่อนๆได้ถามเข้ามานะครับผมจะนำประเด็นของวรรณยุกต์ให้ท่านได้ดู เป็น ประเด็นก่อนนะครับว่าวรรณยุกต์ สี่รูปก็คือเอก โท ตรีจัตวา เสียงที่เป็นเสียงที่ห้าก็คือเสียงสามัญ เสียงแรกเลยเป็นเสียงสามัญ งั้นก็คือสี่รูปห้าเสียง นะครับ ในประเด็นของวรรณยุกต์นี้ จะคล้ายๆ กับสระ ตรงที่ว่าวรรณยุกต์เอกโทตรีจัตวาเนี่ย ท่านจะต้องเซ็นให้อยู่ใน ขนาดที่เหมาะสม แต่บางทีเนี่ยมันไม่เพียงแค่วรรณยุกต์ ที่อยู่ในชื่อของท่านผมยกตัวอย่างชื่อที่เขาปรึกษามานะครับว่า ชื่อหนึ่งฤทัย ชื่อคุณหนึ่งฤทัย คุณหนึ่งฤทัยเนี่ยจะเซ็นพยัญชนะนำได้อยู่สองแบบก็คือใช้หอหีบ หรือจะใช้นอนหนู เป็นเสียง ที่ออกเสียงว่าหนึ่ง นะครับ แต่สิ่งที่เมื่อกี้ผมนำเรียนว่า ตัวสระอึก็ดีกับตัว รูปเสียงก็คือไม้เอกเนี่ย ตัวเอกเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทิ่มแทง งั้นตรงนี้ต้องพึงระมัดระวัง ในการเซ็นลายเซ็นนะครับ งั้นผมจะยกตัวอย่างเพียงให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ หนึ่งฤทัยเนี่ย ไม้เอกอาจจะต้องเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ต้องระวังตัวสระอืออย่าให้ทิ่มแทง อย่าให้ทิ่มแทงก็คือพยายามจะม้วนให้มนก็ได้ครับท่านลองออกแบบดู นะครับงั้นตัว เครื่องหมายพวกนี้ จะไม่เป็นภาระ กับรายชื่อของท่าน หรือเป็นแทงตัวอักษรนำ นะครับ ผมจะยกตัวอย่างอีกสักชื่อหนึ่งครับ ชื่อของคุณ อ้อมฤดี อ้อมฤดีเนี่ยมี เครื่องหมายก็คือไม้โท นะครับและมีสระอีที่อยู่ข้างหลังอันนี้ก็ต้องระวัง อย่าให้มาทิ่มแทงนะครับ ออ่าง ไม้โทเนี่ยอย่าให้เป็นตัวใหญ่มากเกินไปงั้น ถ้าเกิด ตรงนี้ใหญ่มากก็จะเป็นภาระ งั้นเอาเพียงเล็กน้อยครับ อ้อมฤดี สระอีก็ชี้ขึ้นไปไม่ให้โดนตัวอย่างนี้ความหมายจะดีครับ อีกสักชื่อหนึ่งนะครับ ชื่อคุณ น้ำทิพย์ครับ คุณน้ำทิพย์เนี่ยมีไม้โทอยู่ มีสระอำอยู่ แล้วมีสระอิ นะครับงั้นตัวพยัญชนะนำคือนอหนู นะครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ พยัญชนะนำนอหนู เป็นตัวใหญ่ และก็มีเครื่องหมายไม่โทเพียงเล็กน้อยนะครับตัวพยัญชนะตาม ก็ให้ไหลไปด้วยกัน แล้วก็เอียงขึ้นเล็กน้อยนะครับ ก็มีถุงเก็บเงินหน่อย นะความหมายของคุณน้ำทิพย์ ลายเซ็นแบบนี้สระอีก็ไม่ทิ่มแทงเข้ามาที่ตัวอย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ นะครับงั้นผมขออนุญาตนำเสนอประเด็นของเรื่องวรรณยุกต์ ซึ่งมี4รูป5เสียงนะครับว่า เอกโทตรีจัตวาถ้าเกิด ท่านที่มี ลาย มีชื่อและเป็นลายเซ็นที่จะต้องมี เครื่องหมายระดับเสียง เพราะว่า เสียงพวกนี้หรือเครื่องหมายมันจะอยู่เหนือ ตัวอักษรนำ เป็นหลักอยู่ และมันจะกดทับ ทำให้เรา เจ้าของลายเซ็นนั้นต้องรับภาระ หรือแบกภาระอยู่ตลอดชีวิต ท่านลองหลีกเลี่ยงและใช้ น้ำหนักการเซ็นตรงนี้ ให้เล็กน้อย อย่าขนาดใหญ่ นะครับก็จะทำให้ ลายเซ็นของท่านมีผลดีกับชีวิตของเราเอง นะครับ งั้นผมคงนำเสนอประเด็นของวรรณยุกต์ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับว่า เผื่อท่านใด เกิดใช้วรรณยุกต์ ใน4รูปนี้นะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับ ครับพบกันใหม่ได้นะครับ พจน์ลายเซ็นชีวิตดีๆลายเซ็นต้องดีครับสวัสดีครับ จะมานำเสนอประเด็นของท่านผู้ชมเรามีปัญหาในเรื่องส่วนตัวเรื่องของเดี๋ยวเรื่องนั้นทีเดี๋ยวเรื่องนี้ทีก็แก้ไม่จบเขาส่งลายเซ็นมาให้ผมดูเป็นทำนองนี้ครับดังนั้นคุณปานเทพจำเป็นจะต้องเขียนชื่อปอปาลงไหมหรืออย่างไรก็เราจะได้ติดมันจะเข้ามาลุมเล้าทั้งคนใกล้ชิดนั้นโดยหลักการแล้วผมจะแนะนำให้เว้นช่องไฟให้มีโอกาสได้พูดคุยกับเพื่อนๆสมาชิกกุลไปด้วยต่อกับชื่อเนี่ยมีค่อนข้างจะมีลายเส้นหรือมีองค์ประกอบที่แตกต่างดังนั้นที่ท่านบอกว่าท่านไม่มีญาติสนับสนุนดีอะไรทำนองนั้น เป็นลายเซ็นเนี่ยบางคนอาจจะเขียนแบบนี้ครับอย่างเงี้ยก็อยู่ในเกณฑ์ถือว่าดีครับเนี้ย ความรักคงไม่เข้าหรอกครับสวยงามดีครับแต่ความรักเนี่ยมันหลุดครับลายมือของท่านที่เขียนไป นะครับงั้นในคลิปนี้ผมจะมาให้ท่านได้ศึกษาร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพจน์ลายเซ็นชีวิตที่ดีลายเซ็นต้องดีครับ